ที่พักใหม่ของเรา เปิดเข้ามา เตียงนุ่ม ทางซ้ายไม่มีอะไร ไม่มีตู้เสื้อผ้า อันนี้คือที่วางผ้า อันนี้
นี้ไว้
หน้าต่าง เอ๊ะแต่เราเพิ่มราคาห้องเพื่อเปิดหน้าต่างนี่ เมื่อกี้ลงไปเห็นมันมีไอ้ตรงนี้ที่เดียว เพราะว่าในรูปอะ Agoda มันมี3อัน แต่อันนี้มีแค่อันเดียว ก็เลยสงสัยก็เลยลงไปถามเขา เขาก็บอกว่าอันเนี้ยห้องเนี้ย superior แล้ว ถ้าเป็น standard อะ13 ตารางเมตร ถ้าเป็น superior ก็15 ตารางเมตร 1 2 3 4 5 ยาว 5 ใช่ไหม 1 2 3 5คูณ3ก็15 ห้องน้ำอีก1ก็เป็น16 ก็16 ตารางเมตรก็น่าจะใช่อยู่นะ ห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัว2อัน
ผ้าเช็ดตัว
ไม่มีผ้าเช็ดหน้า ส้วม สบู่ ไม่มียาสระผมอ่ะ
ก็รวมกับยาไออาบน้ำไง
Hair and Body Wash อันนี้อะไร แปรงสีฟันเหรอ ฝักบัว โอเค ห้องมาตรฐาน มีเครื่องเป่าผมอยู่ตรงนี้ ปลั๊กที่สิงคโปร์เขาเป็นแบบนี้นะ เนี่ย สามตาแบบนี้ ทั้งหมดนี้
ในราคา 17,100 กว่าบาท ตกคืนละ 3,500 กว่าบาท แต่นะ จองเพราะว่ามันจะได้ cashback คืนหลังจากที่เช็คเอาท์เนี่ย ภายใน 60 วัน จะหักไป 2,900 กว่าบาท ฉะนั้นสุดท้ายแล้วราคาห้องนี้จะเหลือ 14,100 กว่าบาท ตกคืนละ 2,800 กว่าบาท ก็ถือว่าแพงอยู่ดี แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงเดือนธันวาคม ก็จะเป็นเดือนที่ช่วงห้องราคาสูง แถมยังคาบเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอีกด้วย ฉะนั้นก็จะแพงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นความอยากของอ๊อฟเองที่จะมาช่วงเวลานี้
จี search ในวันอื่นน่ะ มกราวันธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ1,900
ช่วงนี้ก็จะพุ่งเป็นพิเศษนะ
ไม่รู้มาก่อนว่ามีตู้เย็น ทำไมไฟโรงแรมถึงต้องสลัว พอดีว่าเช้านี้มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาบอกว่าไอ้เพดานข้างบนน่ะ น้ำมันรั่ว เอ้ยแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าน้ำมันรั่วนะ แต่ว่ามันมีรูๆอะไรก็ไม่รู้ ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแหละนอนอยู่ทั้งคืนแต่ไม่เห็น แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้ย้ายตอนนี้เลยได้ไหม เอาตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าเราไม่อยู่ขึ้นมาทำไง
ถ้าเรานั่นดิ ถ้าเราไม่
หรือว่าเขาจะมาขนออกไปให้
สงสัยเขาจะขนมาให้ แล้วของของเราเนี่ยมันเยอะมากนะ
คือ
แล้วก็เมื่อคืนอุตส่าห์ set up ซะอย่างดี แล้วก็ต้องเก็บรวบรวมเอาไว้ในไอ้ตะกร้าใบนี้ อันนี้คือสภาพห้องใหม่ ที่เมื่อคืนอุตส่าห์จัดซะดิบดี เซ็ตเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย เช้านี้ไม่ใช่เช้าแหละ 11 โมงแล้ว จะต้องมาจัดใหม่ แต่ว่าห้องนี้นะ มีครบเลยนะ ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้เลยนะ ห้องที่แล้วไม่มีตู้นะ แล้วก็มีตู้เย็นเหมือนกัน อ๋อ ตู้เย็นเหมือนกัน แล้วก็ห้องนี้มีหน้าต่างด้วย เราจะเห็นแสงอาทิตย์ แสงเดือน แสงตะวันแล้ว แม้ว่าวิวจะไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าก็อย่างน้อยก็เห็นแสงท้องฟ้า เหมือนเขาจะปิดปากไง ปิดปาก ห้องเมื่อกี้ห้องเกาะหน้านี้มันมีรูอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยให้ห้องนี้มา แต่ว่าเราจะต้องมา set up ใหม่ในเวลา 11 โมงที่เรากำลังจะเดินทางออกไปเที่ยว
เราก็คงต้องกลับมาทำทีหลัง คือของเราไม่ได้มีมูลค่าอะไรแต่มีความสำคัญ แล้วก็เซตพื้นที่ทำงานอีกรอบนึง